สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ArrChannel ครับ ArrChannel Red Devil ครับ Red Devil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  มาเพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆกินข้าวกันครับ กินข้าวกันกินข้าวกันเพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆมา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 อาหารประจำภาคใต้เพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆอาหารประจำภาคใต้ครับหร่อยแรงหร่อยแรงหร่อยแรง มีเกือบทุกจังหวัดนะเพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆแต่ที่เด่นที่ดังก็น่าจะเป็นที่สงขลานครสุราษฎร์นะเพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆข้าวยวำเครื่องแกงครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆข้าวยำเครื่องแกงครับอ่าเอาข้าวไปคลุกเครื่องแกงเลยนะเพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆขมุ้งขมิ้นเอยเครื่องแกงหลากหลายนะเครื่องแกงใต้นะครับ ข้าวยำเครื่องแกงเพื่อนๆพี่ๆเราได้มาจากแฟลตคลองจันทน์นะครับ แล้วก็เต้าคั่วเพื่อนๆพี่ๆเต้าคั่วครับเต้าคั่วเต้าคั่ว คนภาคกลาง เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักนะครับ เต้าคั่วเป็นอาหารประจำ ประจำภาคใต้เพื่อนๆพี่ๆมีเกือบทุกจังหวัดครับ เป็นเต้าหู้เส้นบีหุ้นเอยกุ้งทอดเอยแตงกวาเอยไข่ต้มเอยอะไรเอยเพื่อนๆพี่ๆมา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 ชิมกันครับ ข้าวยำเครื่องแกงเพื่อนๆพี่ๆสมุนไพรล้วนๆวันนี้สมุนไพรล้วนๆครับ สมุนไพรล้วนๆเลย ข้าวยำเครื่องแกงราดน้ำบูดูนะเพื่อนๆพี่ๆอันนี้เราราดน้ำบูดูไปแล้วนะครับ น้ำบูดูต้องจากสายบุรีไอปัตตานีนะเพื่อนๆพี่ๆอำเภอสายบุรีนะครับ จังหวัดปัตตานีนะครับ น้ำบูดูที่สุดยอดอร่อยที่สุดร้อยร้อยร้อย อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีเพื่อนๆพี่ๆน้ำบูดูนะครับ นี่ข้าวยำเครื่องแกงของเรา มีผักหลากหลายเลย ถั่วงงถั่วงอก ปลาป่นเอยถั่วเอยอะไรเอย มีแตงกงแตงกวา มีถั่วฝักยงฝักยาวมา อืม คลุกเคล้าให้เข้ากันเพื่อนๆพี่ๆคลุกเคล้ากับน้ำบูดูครับ อืมน้ำบูดูแล้วก็อร่อยมากๆ บีบมะนาวลงไปนิดนึงอืมร้อยร้อยร้อย อืม อืม ข้าวคลุกเครื่องแกง มีสารพัดผักเลยเพื่อนๆพี่ๆ อร่อยมากๆมะม่วงมะม่วงบีบมะนงมะนาว มะม่วงเบาถั่วฝักยาวแตงกวาถั่วงอก มะพร้าวคั่วปลาคั่ว ราดน้ำบูดูดีๆจากอำเภอสายบุรีปัตตานี เป็นอาหารประจำถิ่นนะครับของภาคใต้นะเพื่อนๆพี่ๆ จังหวัดสงขลานครสุรุ่งสุราษฎร์พัทลุง ตังมีหมดครับ ร้อยร้อยร้อย อร่อยมากๆ อันนี้เราได้มาจากแฟลตคลองจันทน์นะครับ บางกะปินะครับ แหล่งคนใต้นะเพื่อนๆพี่ๆแฟลตคลองจันทน์บางกะปินะครับ มีเกือบทุกร้านเพื่อนๆพี่ๆแฟลตคลองจันทน์ครับ ข้าวคั่วเอยข้าวยำเอยอะไรเอยมีเกือบทุกร้านครับ อืม นะเรามากิน เต้าคั่วครับเต้าคั่วกัน มา เต้าคั่วของเรา เป็นเส้นหมี่หุนนะเพื่อนๆพี่ๆเส้นหมี่หุนนะครับหรือจะเป็น หรือจะเป็นเส้นเล็กเหมือนที่เพื่อนๆพี่ๆเรียกกันนะครับเส้นเล็กนะเพื่อนๆพี่ๆเส้นเล็กแบบนี้นะ อืม ก็จะมีราดน้ำหวานๆนะครับเป็นน้ำเชื่อมนะ ราดน้ำหวานๆคลุกเคล้าให้เข้ากันมี มีกุ้งทอดมีเต้าหู้มีผักหลากหลายเลย ผักบุ้งผักบุ้งครับ ข้าวคั่วครับแตงกงแตงกวาไข่ต้มก็มี แล้วแต่หลายๆจังหวัดก็ใส่หนังหมูบ้างอะไรบ้างแล้วแต่แต่ละจังหวัดนี้สูตรจะไม่เหมือนกันเพื่อนๆพี่ๆ อืม นี่ครับจะเป็นเส้นหมี่หุนครับเส้นหมี่หุนขาวครับ ทางใต้เขาจะเรียกเส้นหมี่หุนนะ อืม กุ้งทอดเอ่ยเต้าหู้เอ่ยอะไรเอ่ยมาครบเพื่อนๆพี่อร่อยมากร้อยร้อยร้อย อืม ราดน้ำหวาน ราดน้ำหวานหวานอืม อร่อย หวานหวานอมเปรี้ยวมีทุกรสชาติ อาหารประจำภาคใต้ของเรา เต้าคั่วครับเต้าคั่ว เราได้มาจากแฟลตคลองจันทน์นะครับแฟลตคลองจันทน์มีทุกอย่างเพื่อนๆพี่ๆ ได้มาจากแฟลตคลองจันทน์เลย มา ข้าวยำต่อ ร่อยร่อย อืม อร่อยเลยเพื่อนๆพี่ๆมากินข้าวกันครับ มื้อเที่ยงวันนี้ครับอาหารประจำภาคใต้ครับ ข้าวยวำเครื่องแกงเพื่อนๆพี่ๆ อาหารประจำภาคใต้มีเกือบทุกจังหวัด ร้อยร้อยร้อย ข้าวคั่วของเรานะข้าวคั่วแล้วก็ สงขลานครสุรงสุราษฎร์จะมีนะครับแต่ละจังหวัดสูตรจะไม่เหมือนกันนะข้าวยงข้าวยำแต่ละจังหวัดสูตรก็จะไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆพี่ๆแล้วแต่นะแต่น้ำบูดูต้องสายบุรีครับจังหวัดปัตตานีครับอร่อยที่สุดมาเพื่อนๆพี่ๆกินข้าวกันครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย subscribe ด้วยใบมะกรูดด้วยนะจ๊ะ